ต้นกำเนิดไฟจราจร สัญญาณไฟจราจรดวงแรกของโลกเนี่ยเกิดขึ้นที่อังกฤษเมื่อปี 1868 โดยวิศวกรชาวอังกฤษที่ชื่อ J.P. Knight จุดประสงค์ของการสร้างสัญญาณไฟนี้ก็คือเพื่อควบคุมคนที่ขับรถม้า แล้วก็คนที่เดินบนทางเท้า บริเวณสี่แยกที่เริ่มมีปริมาณมากขึ้น สัญญาณไฟในยุคแรกเนี่ยเป็นลักษณะของแขนกล ที่แสดงสัญญาณด้วยการเคลื่อนที่ขนานกับพื้นหรือว่าหยุด หรือทำมุม 45 องศาหรือระวัง และใช้ไฟแก๊สสีแดงหรือหยุด แล้วก็ใช้สีเขียวหรือระวัง ในเวลากลางคืนโดยติดตั้งครั้งแรกที่หน้ารัฐสภาอังกฤษในลอนดอน ต่อมาสัญญาณไฟจราจรเนี่ยได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยในปี 1920 เนี่ยวิลเลียมพอร์ตตำรวจจราจร ชาวอเมริกันได้เพิ่มไฟสีเหลืองเข้าไป เพื่อเป็นสัญญาณเตือนให้ผู้ขับขี่เนี่ยเตรียมพร้อม ก่อนหยุดหรือว่าออกตัว นอกจากนี้ไฟสัญญาณจราจรที่ใช้พลังงานไฟฟ้าสีเขียวแดง เริ่มใช้งานครั้งแรกในปี 1912 ที่เมืองซอลเลกซิตี้สหรัฐอเมริกา โดยเลสเตอร์ไวพนักงานตำรวจเป็นผู้ผลิตขึ้น จากนั้นไม่นานเนี่ยการแรดมอร์แกนได้ประดิษฐ์สัญญาณไฟจราจรแบบอัตโนมัติซึ่งนำมาใช้ครั้งแรกที่เมืองเคฟแลนด์ รัฐโอไฮโอ และแพร่หลายไปทั่วโลกในที่สุด สัญญาณไฟจราจรเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการลดการติดขัดของจราจร และอุบัติเหตุ โดยมีความหมายของสีคือ สีเขียวไปได้ สีเหลือง ระวังหรือว่าเตรียมหยุด สีแดงคือหยุด หากทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บาย